สวัสดีครับ พบกับผมช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผม ตัดกล้วยครับท่านผู้ชมครับ ตัดกล้วยส่งพ่อค้าแม่ขายนะครับผม เพิ่นมารับเองนะครับผม พ่อค้าเพิ่นมารับเอง ทางหน้าสวนนะครับผม นี่เลยครับผม กล้วยทางสวน กล้วยพ่อไปได้นะครับผม กล้วยบ่ได้ห่อนะครับผม กล้วยห่อกล้วยห่อเป็นส่วนหลายนะครับผม นี่คือกล้วยบ่ได้ห่อนะครับผม แต่กล้วยมีโรคมีหยังมัน บ่ได้สวยงามจั่งซี้นะครับผม
ไก่สองฟองเต็มเต็ม
ครับ ไข่บ่ลูก
ไก่ครับ นี่ครับพ่อ นี่ครับพ่อ
อ๋อ ครับครับ
สองฟอง ในอู้ผาเห็น
ครับผม
มันไข่อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย
เดี๋ยวเบิ่งไข่กับภูผากันนะครับผม
ครับผม ไข่ครับผม
ภูผาพาลุยเล้าไก่นะครับผม
นี่ครับผมสองฟองครับ
ครับ
นี่ครับผม นี่นะครับผม
ครับ
ขอมากครับผม
เล้าไก่ทำการฆ่าเชื้อเป็นอย่างดีนะครับผม
ครับผม นี่ครับผม
ซื้อยามาพ่นเล้าไก่นะครับครับ
บัน นี่นะครับผม บันได
อ๋อ
บันไดฝี
ไข่สวยงามมากครับผม
นี่นะครับผม
ภูผาพาลุยเล้าไก่นะครับผม
นี่นะครับผม นี่ครับผม
ครับ
ผม
เอาเก็บไว้ลูกเก็บไว้
โอเค
เดี๋ยวมันไข่อีกต่อไปอยู่
โอ้ย
เก็บไว้ร่วม
โอ้ อีกอีก เฮ้ยเฮ้ยเอามาร่วมกันไว้ตะกร้านี่ดีกว่า เฮ้ยตรงนี้มีสาม
ไก่กำลังจะไข่นะครับผม
นี่นะครับผม โอเคครับผมได้หกฟองครับผม
ครับ
งั้นเราไปดูกันเลย งั้นเราไปดู นี่นะครับผม นี่นะครับผม
กำลังจะไข่นะครับผม
เป็น กำลังจะไข่ครับผม
ครับ
นี่นะครับผม เฮากะเอามาร่วมตัวไว้นี่ครับผมตะกร้าสีเขียวนะครับผม
ครับ
โอเคครับผม นี่นะครับผมไปดูข้างนอกบ้างนะครับผม
ครับ
ไป ไปครับผม นี่นะครับผม สังกะสีเอาไว้
อ๋อ
เอาไว้
สิ่ง สิ่งประดิษฐ์จากภูผาแม่นบ่ครับ
ครับผม อันนี้เอาไว้กันฝนนะครับผม เวลาฝนตกนี่มันสิเหี่ยใส่อาหารนะครับผมเราต้องหาอะไรมากันไว้
ครับ อ๋อ <laughs>
นะครับผม น้ำนี่บ่เป็นหยังครับผมน้ำมันตกใส่ได้นะครับผม
สิ่งประดิษฐ์จากเด็กน้อยนะครับผม สิ่งประดิษฐ์จากภูผาเองนะครับผม
นี่ครับผม นี่ครับผมสิ่งประดิษฐ์เดี๋ยวผมจะเทน้ำให้ดูนะครับผม นี่นะครับผม
ครับ
นั่นเฮาเทน้ำกันเลยครับ
ครับผม
นี่นะครับผม
อ๋อ
นี่นะครับผม น้ำมันสิไหลลงมาแบบนั้นนะครับผม
ครับโอเคครับภูผาครับ
นี่นะครับ
เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกล้วยต่อนะครับผม
ไปครับผม
ท่านผู้ชมครับ
อย่าลืมกดไลค์นะครับผม
ครับ กดไลค์กดแชร์เนาะ
โอเคครับผม
ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องภูผาพาลุยสวน
ขอ ขอตรวจดูไก่ก่อนนะครับผม
ได้นะครับผม
ขอตรวจดูไก่ก่อนนะครับผม
นี่พ่อพันธุ์นะครับผม
นี่พอพัน
อันนั้นเป็ด เป็ดเนื้อหรือว่าเป็ดเทพนะครับผม
ไปเทพ
<laughs> เป็ดเทพ เป็ดเทพ
โอเคครับ ไปดูกล้วยนะครับผม
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม ลมพัดเย็นๆว่อยๆครับ ลมพัดวอยๆครับผม ลมพัดเย็นสบายนะครับ ทำการตัดไว้เรียบร้อยแล้วครับผม พ่อค้าเพิ่นมารับเองนะครับผม ครับผม ผลผลิตน่าทึ่งนะครับผม ลูกดกสวยงามครับผม ให้หวีได้สวยงามนะครับผม กล้วยขึ้นรูปได้ดีนะครับ จากสวนไร่อดุลนะครับผม เห็นถุงสีฟ้าๆนั่นคืองานห่อนะครับผม เห็นถุงสีฟ้าๆนะครับผม เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งนะครับผม เป็นงานห่อทั้งเบิดนะครับผม สวนใหญ่ครับผม ตัดขายในช่วงเดียวนะครับผม ช่วงนี้ตัดขาย ให้เบิดนะครับผม สุดท้ายนี้ก็บ่มีอะไรครับผมท่านผู้ชมครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผม อ่าสวัสดีครับผม